สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเซลล์นุ่นจะพามาอัปเดตบ้านแบบใหม่ของโครงการ Fullrich Asset เฟส 9 เดี๋ยวตามนุ่นไปชมภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย หลังนี้นะคะเป็นแบบบ้านแบบใหม่ที่โครงการได้ออกแบบมาอยู่ที่โครงการ Fullrich Asset เฟส 9 เป็นบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ดินหลังนี้อยู่ที่ 65.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 262 ตารางเมตร บริเวณที่นุ่นยืนอยู่นะคะ ก็เป็นบริเวณโรงจอดรถสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางถึง 5.5 เมตรเลย พื้นสูงฝ้าสูงอยู่ที่ 3.6 เมตรเลยค่ะ และหลังนี้นะคะเราก็ยังแถมประตูรีโมทอัตโนมัติให้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบริเวณสนามหญ้าที่ทางโครงการของเราได้แถมให้นะคะ ลูกค้ายังสามารถจัดสวนหย่อมมุมเล็กๆ หรือว่าจะจิบกาแฟยามเย็นก็ยังได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปชมภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณประตูหน้าบ้านนะคะ เรายังแถมกุญแจอัตโนมัติให้แบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณห้องโถงนะคะ ที่มีขนาดความกว้างมากๆเลยนะคะ เรายังมีประตูกระจกหน้าบ้านให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีประตูกระจกหลังบ้านด้วยนะคะ เพื่อความโปร่งโล่งสบายให้กับบ้านนะคะ แล้วก็ทำให้บ้านไม่ร้อนด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือบริเวณห้องนอน master นะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถลงเตียงนอน king size ได้อย่างจุใจเลยค่ะ และนี่ก็เป็นมุมทีวี ลูกค้าสามารถ built-in ก็ได้นะคะ และที่สำคัญเรายังมีประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ให้แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดรับลมบรรยากาศช่วงเย็นได้เลยนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ ก็แถมสุขภัณฑ์นะคะ แบรนด์จากเฮฟาเล่ให้นะคะ และที่สำคัญเราก็ยังมี rain shower แบบ 2 ระบบแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นให้ด้วยนะคะ และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือบริเวณห้องนอนตรงนี้นะคะ ลูกค้ายังสามารถ built-in นะคะ หรือว่าจะทำเป็นตู้ชั้นวางก็ได้นะคะ และห้องนี้นะคะก็เป็นบริเวณห้องนอนที่ 3 ของเรานะคะ ที่อยู่โซนด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณห้องครัวนะคะ ลูกค้าหลังนี้บิวเคาน์เตอร์ครัวเพิ่มนะคะ เรายังแถมซิงค์ล้างจานให้ 2 หลุมให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังที่สำคัญเรายังแถม hood แล้วก็เตาให้ด้วยนะคะ เรายังแถมถังน้ำขนาด 1,500 ลิตรให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวตามนุ่นไปชมสวนกลางบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณสวนกลางบ้านเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่ครอบครัวมาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อเติมนะคะ อีกห้องหนึ่งก็ยังได้ หรือว่าจะจัดสวนหย่อมมุมเล็กๆ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นทานข้าวมุมนี้ก็ยังได้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณข้างบ้านนะคะ ลูกค้ายังสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยข้างบ้าน หรือว่าจะทำจัดสวนมุมเล็กๆข้างบ้านก็ยังได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวแบบใหม่ที่โครงการ Fullrich Asset Phase 9 ติดต่อมาหาเราได้ที่เบอร์ 0646614999 หรือจะ walk in เข้ามาก็ได้ สำนักงานของเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา วันนี้นุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ